ครับเมื่อมาถึงที่ตัวคอยล์เย็นนี้นะครับ นี่นะครับ S1 นะครับ S1 ตัวเนี้ยก็ ที่คอยล์ร้อนมันเป็น S1 สีดำนะครับ ตัวนี้ก็เป็น S1 สีดำเหมือนกันก็คือสาย เป็นสายลายนะครับ ตัวสายไฟ นะครับ ตัวนี้ S2 นะครับ S2 ก็คือเป็นสาย neutral นะครับ มาที่นี่ก็เป็นสาย neutral เหมือนเดิมนะครับ สีฟ้าเนี่ยนะครับ แล้วก็ S3 ตัวนี้ ก็ จะเป็นสายสัญญาณนะครับ ตัว ที่คอยล์ร้อนก็เป็น S3 ก็เป็นสายสัญญาณ เพื่อจะส่งไปยังตัวคอยล์ร้อนเนี่ยนะครับ สีเขียว ตัวนี้นะครับก็เป็นสายดินสายกาวที่สายไฟลงดินนั่นแหละครับ ก็ใช้สีเขียวตัวนี้นี่ครับสี่เส้นตัวนี้เข้ามาอย่างนี้นะครับโอเคนะครับ การต่อไฟ ของมิตซูบิชิตัวใหม่ๆ ปัจจุบันนี้ก็จะเป็นแบบนี้ แล้วนะครับ